วิ่งให้ดีด้วย ห้า ท่าออกกำลังกายกับมินิบอลตามไปดูกันเลยค่ะ
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับหยกนะคะในรายการสาระ ห้า นาทีค่ะ วันนี้หยกก็จะมี ห้า ท่าออกกำลังกายด้วยมินิบอลนะคะ มาให้เพื่อนๆได้ลองดูกันแล้วก็ทำตามนะคะ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อบริเวณท้องแล้วก็ core body นะคะ ให้แข็งแรงมากขึ้นค่ะโดยการใช้ลูกบอลเพื่อเพิ่มความยากค่ะ ค่ะมาเริ่มกันเลยนะคะในท่าที่หนึ่งค่ะ Frog Leg Press เราจะใช้ลูกบอลนะคะหนีบ บริเวณข้อเท้านอนหงายแบบนี้นะคะ แล้วก็ ยกขาขึ้นนะคะ เราก็จะ ดึงเข่าเข้าหาตัว เสร็จแล้วถีบออกค่ะ เราจะต้องเขม่าท้องให้หลังติดพื้นไว้นะคะ เราต้องเกร็งท้องเพื่อให้ขาเราเนี่ยนิ่งไว้ค่ะ อันนี้ก็จะฝึกกล้ามเนื้อหน้าท้องด้วยโดยการที่เราจะใช้การขยับขาเพื่อทำให้ยากขึ้นนะคะทำสิบครั้ง สองถึงสาม เซตได้เลยค่ะ จะรู้สึกไม่เมื่อยบริเวณท้องส่วนล่างค่ะท่าต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นกล้ามเนื้อท้องด้านข้าง แล้วก็กล้ามเนื้อ core body มัดเล็กนะคะ เราจะเริ่มคล้ายๆท่าเมื่อกี้เลย ยกขาขึ้นแล้วหนีบบอลนะคะ เสร็จแล้วค่อยๆเอียงออกด้านข้าง ดึงกลับตรงกลาง เอียงไปทางฝั่งขวาค่ะ ไปกลับนับหนึ่ง อันนี้ก็จะรู้สึกที่บริเวณช่วงเอวด้านข้างนะคะ ช่วงท้องด้านข้าง เขม่าท้องไว้เยอะๆนะคะ ไม่ให้หลังแอ่นสิบครั้ง สองถึงสาม เซตค่ะ ท่าที่สาม leg hold rotation นะคะ ก็จะเริ่มคล้ายๆกับสองท่าแรกเลย เริ่มจากนอนหงายหนีบเข่าหนีบลูกบอลที่ปลายเท้านะคะ เกร็งกล้ามเนื้อท้องไว้นะคะเขม่าท้องแล้วหมุนขา ขึ้นลงแบบนี้ หมุนไปตามในเข็มนาฬิกา ทวนเข็มนาฬิกาอย่างนี้นะคะ สิบครั้ง สองถึงสาม เซตถ้าเราเขม่าท้องเยอะๆนะคะ ระหว่างที่เราหมุนขาไปด้วยเนี่ย มันก็จะเป็นการเกร็งกล้ามเนื้อท้องให้ทำงานได้มากขึ้นค่ะ ต่อไปท่าที่สี่นะคะเสือท่านอนหงายคล้ายๆ bridging เลย เอาลูกบอลวางข้างใต้กระเบนเหน็บนะคะ งอเข่าแล้วก็ขาขึ้น เก้าสิบ องศา พยายามตั้งไว้ค่ะ เขม่าท้องเยอะๆมันถึงจะนิ่งนะคะ แล้วก็ชูแขนขึ้นค่ะ ให้ข้อมือตรงกับไหล่ จากนั้นค่อยๆลดไหล่และขาข้างตรงข้ามกันช้าๆนะคะ ถ้าทำเร็วอาจจะกลิ้งลงจากลูกบอลได้นะคะ ทำฝั่งละสิบครั้ง สองถึงสาม เซต แต่ถ้าเริ่มใหม่ๆเนี่ยอาจจะเริ่มจาก ห้า ครั้งก่อนได้ค่ะท่าสุดท้ายนะคะท่า kneeling knee lift นะ เราจะหนีบลูกบอลไว้ ระหว่างเข่า ตามท่าเริ่มด้วยท่าตั้งคาน ทำให้หลังตรงนะคะ ไม่แอนหรือว่าไม่โค้งจนเกินไป จากนั้นเขม่าท้องยกเข่าลอยขึ้น นี้นี่เป็นท่าเริ่มต้นก่อนสำหรับใครที่รู้สึกว่าอันนี้เริ่มสั่น ก็ให้หยุดที่ตรงนี้ก่อนนะคะ มันจะรู้สึกเหมือนว่าเราลอยตัวขึ้นน้ำหนักมือและเท้าเท่าๆกัน ไม่โน้มมาด้านหน้ามากเกินไปอย่างนี้ไม่เอานะคะนะ นับหนึ่งถึงสิบครั้งไว้สิบครั้งสองถึงสามเซต แต่ถ้าใครรู้สึกว่าอันนี้สบายๆนะคะ ให้ยกมือขึ้นหนึ่งข้าง ค่ะ ยกมือขึ้นแล้วแล้วก็นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบจบไปแล้วนะคะสำหรับห้าท่าออกกำลังกายด้วยมินิบอลนะคะ อันนี้ก็เป็นท่าที่ทุกคนอาจจะยังไม่เคยลองทำการใช้ลูกบอลเนี่ยค่ะจะเพิ่มการทรงตัวที่มากขึ้นทำให้เราต้องเกร็ง core body มากขึ้นนะคะแรกๆอาจจะรู้สึกเมื่อยๆตรงท้องมาก ถ้าเกิดว่าเมื่อยเนี่ยแสดงว่าทำถูกนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีใครทำท่าไหนแล้วมีอาการปวดอย่างเงี้ยให้หยุดทันทีนะคะ แล้วลองดูว่าถ้าอาการปวดดีขึ้นภายใน สองถึงสาม วันนี้อาจจะเป็นแค่อาการเมื่อยล้าหลังจากออกกำลังกาย แต่ถ้ายังไม่ดีขึ้นแนะนำให้ปรึกษาแพทย์หรือนักกายภาพบำบัดนะคะ แล้วก็ในคลิปหน้าเนี่ยเราจะมีสาระดีๆอะไรมาให้เพื่อนๆทุกคนได้ติดตามกัน เดี๋ยวรอชมกันในอาทิตย์หน้านะคะ วันนี้ลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ